ก็อยู่แค่คู่คุยกัน เช้าเย็นเช้าเย็นคุยกันตลอด พอช้ามัน direct เนาะมันตรงไปตรงมา เด้งกันไปเด้งกันมาเอ้ยทำอย่างนี้ดีกว่าวันรุ่งขึ้นทำทำนี้ดีกว่าวันรุ่งขึ้นเปลี่ยน นี่คือผู้ใหญ่หลายท่านที่ผมเจอ ไม่เคยมีปัญหา ทำงานกันดีสะดวกสบาย มีลูกเข้ามาลูกเข้ามาทำงานในการบริหาร มันไม่ได้เป็นการทำงานแบบคู่แล้ว เขาเรียกว่าระบบสมบูรณาสิทธิราชย์พ่อบอกลูก พ่อสั่ง direct ลงไป ลูกทำได้ครับได้ครับได้ครับ มันก็ยังเป็นในเชิง directive เนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็ยังสั่งอยู่หรือแม้กระทั่งอากงก็สั่งทางอาป้าเรา แต่เคยได้ยินเนาะที่คนไทย หรือแม้กระทั่งคนไทยจริงๆส่วนใหญ่ชอบพูดว่ารุ่นที่สามมาซวยสุด ที่รุ่นหนึ่งสร้างรุ่นสองใช้รุ่นสามพังเนี่ย เพราะทำไมครับ เมื่อเราดูในเรื่องของการกำกับดูแลความซับซ้อน ของธุรกิจครอบครัว เราเห็นได้ชัดเจนครับว่า จากรุ่นหนึ่งไปรุ่นสองแล้วเมื่อว่าคุณพ่อท่านไม่อยู่ รุ่นลูกต้องบริหารกันเอง มันไม่ได้เป็นการบริหารเชิงเดี่ยวแล้ว มันเป็นการบริหารในเชิงอะไรครับ ผมจะเรียกว่าเป็น committee หรือองค์คณะ พี่น้องต้องคุยกัน พี่น้องต้องคุยกันมันเกิดอาการยังไงเอ้ย ฉันเป็นพี่ใหญ่ ฉันประสบการณ์แก่งกล้ากว่า งั้นฉันขอนำบ้านหนึ่งผมเจอหลายบ้าน จริงๆก็หลายบ้านแหละขอโทษครับ บ้านหนึ่งที่ผมเจอชัดเจนที่สุดบอกเลยว่า ผมเป็นพี่ใหญ่ ผมขอนำธุรกิจ แต่น้องการศึกษาดีกว่า ทำงานอยู่เจอลูกค้าเยอะกว่า บอกว่าพี่ไม่รู้เรื่องอะไร ผมขอเป็นคนนำธุรกิจแทน เนี่ยแหละครับ พอมันต้องมาบริหารในเชิงขององค์คณะ committee มันเลยมักเกิดปัญหาในมุมที่ว่าเฮ้ยมันจะเอายังไงในการทำธุรกิจในอนาคต พ่อแม่ไม่อยู่ เป็นหัวแล้ว พ่อแม่ไม่ได้เป็นร่มโพล่มไทรแล้ว เมื่อเป็นอย่างนี้ทำไมหลายบ้าน ยุคสมัยตอนนี้มันอยู่ในช่วงนี้ครับมันคือ ผมเรียกว่ามันเป็นเข็มที่มันจะต้องเปลี่ยนจากรุ่น direct รุ่นสั่งตรงๆ มาเป็นรุ่นลูกช่วยกันบริหารมากขึ้น ซึ่งนั้นแหละธุรกิจครอบครัวหลายบ้านไม่เคยมองหาการบริหารจัดการตรงนั้น การกำกับดูแลที่คนชอบบอกว่าธรรมาภิบาลนั่นแหละ governance การกำกับดูแลเนี้ยหลายบ้านไม่เคยได้คุย ไม่เคยได้ออกแบบมา เมื่อไม่ได้คุยไม่ได้ออกแบบเป็นไงครับ คนหนึ่งก็คิดทาง คนหนึ่งก็คิดทาง คนหนึ่งแต่งงานลูกเยอะ ก็คิดว่าเฮ้ยธุรกิจมันต้องเติบโตขึ้น ฉันมีลูกมีหลานแปลว่าฉันต้องเป็นผู้สืบทอดไอ้นี่ก็คิดซ้ายละ ผมเจออีกบ้านหนึ่งคิดขวา คนหนึ่งไม่แต่งงานเลยไม่มีลูก มีหมาตัวเดียว บอกว่าธุรกิจจะโตอะไรเยอะแยะ มีแค่นี้ฉันอยู่กินสบายแล้ว สมมติอยู่แค่นี้ธุรกิจปิดตัวไปฉันมี200 ล้านฉันอยู่ได้ ถือหุ้น50กับ50เท่ากัน การกำกับดูแลไม่เคยเกิดขึ้น ทำไมครับเกิดคำถามต่อทำไมไม่คุยกันล่ะครับ คุยกันไม่ได้ พวกนี้แหละคือเป็นปัญหา การที่เปลี่ยนผ่านการกำกับดูแลจาก หมวกคุณพ่อคุณแม่มาเป็นการพูดคุยแบบองค์คณะมันเลยเกิดประเด็นปัญหา4เรื่องที่เกิดขึ้นในกงสีเรา